มึงขึ้นมา
ผมไม่มีเวลาพี่ เรารีบคุยธุระกันดีกว่า
มึงจะขึ้นมาหรือมึงจะให้กูลงไปต่อยมึงข้างล่าง
เราจะมาตกลงกันก่อนไหมพี่ว่าแพ้ชนะได้แหละ พี่พงษ์ นี่ พี่จะทำอย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเหรอวะ
แกไปบอกพ่อนะ แล้วก็ไปฝากบอกแม่ของแกด้วยนะ ว่าถ้ายังอยากใช้ชีวิตอย่างสงบแล้วก็ ให้เลิกล้มความคิดนั้นซะ อยู่กันมาจนแก่ป่านนี้แล้วจะทำแบบนั้นไปทำไมวะ
พี่ก็รู้ว่าถ้าเกิดมันเป็นความต้องการของพ่อจริงๆเนี่ย ผมพูดอะไรไปพี่ว่าพ่อจะฟังอ่ะ
มึงเคยพูดกับกูเองไม่ใช่เหรอ ว่ามึงจะไม่ยุ่งกับอะไรก็ตามที่เป็นของของกู มึงทำให้กูเห็นหน่อยสิ
ถ้าเกิดพี่ห่วงแค่เรื่องนั้นเนี่ย พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าถึงแม้พ่อจะไม่หย่ากับแม่พี่เนี่ยเขาก็สามารถทำพินัยกรรมแบ่งมรดกให้ผมกับแม่ได้อยู่ดี มันตลกตรงไหนรู้ไหมพี่ ตลกก็ตรงที่ว่าพี่เนี่ยมัวแต่หมกมุ่นว่าผมจะมาแย่งของของพี่ไป แต่พี่เคยคิดบ้างไหมว่าทุกวันนี้เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะพังลงก็เพราะมือของพี่เองอะ
หมายความว่าไง
ตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในบริษัทบ้างพี่รู้บ้างไหม พี่รู้บ้างไหมว่าผู้หญิงของพี่เนี่ย ทำอะไรคนของผม พี่รู้ไหม
แกหมายถึงชิดสมัยงั้นเหรอวะ
ผมไม่ยุ่งกับของของพี่ พี่ก็อย่ามายุ่งกับคนของผม
แกแน่ใจนะว่า ชิดสมัยนี่คนของแก ถ้าเกิดว่าชิดสมัยเขาเป็นคนของแกจริงๆ ฉันจะไปทำอะไรได้วะ ฮะ